อันเนี้ยคนเนี่ยคนที่สองข้างหลังอ่ะเมื่อกี้เห็นจดแป๊บๆเนี่ยอ่าข้อหนึ่งเราตอบเลขอะไร
เลขเก้าค่ะ
เลขเก้าอ่ะอ่าโอเคนะอันนี้เป้าหมายเป้าหมายเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะเป้าหมายคืออะไรใช่ไหม
ค่ะ
แต่อันนี้เป้าหมายชีวิตเนี่ยอ่าถ้าเลขเก้านี่ใครตอบเลขเก้ามายกมือสิโอ้โหโอเคเลขเก้าเนี่ยเป้าหมายชีวิตของเราหรือเป้าหมายอะไรที่เรามาเนี่ยคือว่าเรามาเรียนรู้หรือว่าอะไรเนี่ยเพื่อคนอื่นนะเพื่อจะไปช่วยเหลือคนอื่นไม่แน่ช่วยพระช่วยเจ้าและคนชอบเลขเก้าเป้าหมายเนี่ยสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นบวชชีอยู่วัดหรือบวชพระอยู่วัดหรือว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมนะเป็นผู้ที่ต้องว่าเป็นคนของประชาชนเหมือนกับรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยเห็นไหมเป็นคนประชาชนคนที่ว่าทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมทำประโยชน์เพื่อคนอื่นอืมรู้สึกไหมรู้สึกคิดไหมที่เราเรียนไปอะไรไปเราอยากจะทำประโยชน์ให้คนอื่น
ก็ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ใช่ไหมอ่าอ่าเลขเก้าใช่ไหมเป้าหมายข้อสองอะไรอ่ะเราชอบอะไรหรือเปล่า
ข้อสอง
ฮะมาเรียนเพื่ออะไรใช่ไหมอ่ะมาเรียนเพื่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวถามเอาคนใกล้ๆหน่อยเห็นมีปากกาจดอยู่อ่าแล้วตอบเลขเจ็ดนะโอเคใครชอบเลขเจ็ดมั่งยกมือมีคนเดียวตรงนั้นนั่นไม่ได้จดลืมหมดนะเลขเจ็ดเนี่ยถ้ามาที่นี่อ่าอะไรเมื่อกี้อ่าเรียนเพื่ออะไรคือว่านี่เขาจะเป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้อะไรขวางหน้าขวางตาขวางหูขวางอะไรศึกษาหมดเลยเรียนรู้หมดเลยแล้วเรียนรู้ไม่ใช่เอาเอาเอางูมาปลาเอาให้ถึงพริกถึงขิงถึงกระดูกถึงเอ็นถึงเส้นถึงอะไรกล้ามเนื้อถึงอะไรหมดเลยอ่าเป็นไหมถ้าเราสงสัยอะไรเราต้องเรียนให้สุดๆถึงที่สุดใช่ไหมอ่าเนี่ยแค่เลขเจ็ดเห็นไหมเป็นคนที่ชอบอ่าเรียนอะไรก็เอาจริงๆจังชอบศึกษาความรู้อ่าเพราะเลขเจ็ดนี่เลขขี้สงสัยขี้ระแวงอะไรพอดูในคลิปดูติ๊กต็อกดูเอ๊ะกระดูกนี่เป็นใครเนี่ยอ๋อมาจากไหนอ๋อมาจากอาจารย์บุญส่งอาจารย์บุญส่งอาจารย์บุญส่งนี่เป็นใครอ๋ออาจารย์ถนอมอาจารย์ถนอมอาจารย์ถนอมเป็นใครอาจารย์ถนอมอาจารย์เย่อาจารย์เย่เย่อาจารย์ยุทธเลยโอ้โหไปเลยเรียนไว้นั่นน่ะเรียนจนไม่มีที่สิ้นสุดอ่าอีกอันหนึ่งน่ะถ้าบ้านปลายของเราอ่ามีเลขเจ็ดด้วยคือว่าชีวิตเนี่ยเรียนจนเฒ่าจนแก่เรียนจนไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็คือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขาเรียกว่าความรู้เนี่ยอ่าอะไรนะการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดอ่าเนี่ยเหมาะที่เลขเจ็ดเลยจะเรียนไม่เรียนเมื่อเขาเจอสัจธรรมปุ๊บเนี่ยเขาจะหยุดทันทีเลยเขาจะไม่เรียนเลยเขาจะเกลียดเรียนเลยเขาจะมีแต่เอาให้คนอื่นหรือว่าอะไรนะมันมันจะทะลุหมดละเจ็ดนี่มันสงสัยโอเคข้อสุดท้ายอ่าข้อสุดท้ายเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะฮะแต่มาก็ยังลืมเลยพวกเราจำได้เนี่ย
บ้านปลาย
เป้าหมายของ อาชีพที่เรารักเราชอบใช่ไหม อ่ะมาใครเขา เอาแถวหน้านี่อันนี้เลขอะไร เลขห้า อันนี้อาชีพถ้าเขาอยากจะทำเนี่ยคือว่ารักอาชีพที่อิสระ คือว่าไม่มีใครมาจำกัดไม่มีใครเป็นเจ้านายเราเป็นเจ้านายของตัวเราเองอาชีพอิสระคืออะไรนะขับรถส่งแก๊ปขับรถแก๊ปขับรถกงฟูแพนด้าหรือว่าอาชีพหมอนวดฟรีแลนซ์หรือว่าอาชีพที่ว่า ไม่รับราชการ รู้สึกชอบไหม เป็นคนรักอิสระชอบอิสระ ไม่ไม่คือว่าเป็นงานที่ไม่เป็นเจ้านายตัวเองไม่ต้องเป็นลูกน้องใคร เป็นไหมตอนนี้ทำอะไร ตรงอยู่ใช่ไหมน้องมาไม่ตรงแสดงว่าเดี๋ยวมาต้องหมวนเสือกลับบ้านนะ <laughs> อืม ใครชอบเลขหกบ้างอาชีพ ใครตั้งใจไว้เลขหกเมื่อกี้อ่าอันนี้มาเรียนได้เพราะว่าอันนี้ต้องเป็นหมอ ต้องเป็นผู้รักษาผู้อื่นผู้ช่วยเหลือคนอื่นมีแต่เป็นผู้ให้อันนี้จะเป็นแต่ผู้ให้ให้ช่วยช่วยคนบางทีมาคนมารักษาไม่มีค่ากับรถก็เอาค่ากับรถให้อีกมารักษาช่วยอะไรนะ ไม่มีค่าข้าวไม่มีอะไรก็เอาค่าข้าวให้กินอีก มีแต่ให้ให้ช่วยคนอื่นมีแต่ปรารถนาเพื่อจะช่วยคนอื่นดูแลคนอื่น ไอ้ชอบเลขแปดบ้าง โอ้โหหลายคนพวกนี้ถ้าเรียนไปเนี่ยรับรองนะมาเรียนจ่ายสามพันเนี่ยจะเก็บสามหมื่นนะเคสหนึ่ง <laughs> คนนี้ต้องนักธุรกิจอ่าคนนี้ต้องไปทำธุรกิจเรียนนวดเนี่ยบอกเลยนะอาชีพหมอเนี่ยไม่ค่อยรวย อืมทำไมหมอไม่รวยเราดูเนี่ยอ่าพ่ออะไรนะอาจารย์หมึกเนี่ยเปิดโรงเรียนมายี่สิบปีเนี่ยโรงเรียนก็ยังเหมือนเดิมดูคุยกรมกรมบัณฑิตสิเป็นไงบ้าง โอ้โหไปเห็นปราสาทไม่เห็นบ้านไหมอะไรนะอมตะนครไหนไหมโอ้โห คฤหาสน์หลังเบ้อเริ่มเลย ถ้าจะเลขแปดเนี่ยถ้าเราชอบเลขแปดนี่คือว่าเล่นหุ้นทำธุรกิจลงทุนหมุนเงินเงินหมุนเงินอ่าคือว่าใช้สมองทำงาน อืมใครใครถ้าจะชอบเลขแปดนี่คือว่าต้องทำงานอ่าทำงานใช้สมองไม่ต้องใช้แรงคือใช้ความคิดอ่าอยากจะได้เลยคิดคิดคิดแล้วก็ลงมือทำสำเร็จอ่าคือว่าลงทุนทำเกี่ยวกับต้องเอ่ออะไรนะ fighting ต้องหาเงินหาทองนะคือว่าเลขแปดเนี่ยหัวสมองนี่นี่มาเรียนแล้วคิดในใจแล้วโอ้ เดี๋ยวนวดห้านี้นะกลับไปเนี่ยไม่เอาละนวดไทยเอากองไว้ก่อนนะจัดกระดูกเลยดัดกระดูกนะเอาเคสนึงจะเก็บไว้สักสามพันห้าพันโอ้แป๊บเดียวรวยเลย คนที่มีเลขแปดเนี่ยเรียนอันนี้ไปรวยไวมากเลย แต่มาเห็นหลายคนลูกศิษย์นะแต่มาเนี่ยบางทีจัดจัดไปไม่กล้าเก็บสตังค์นะเพราะกลัวเหมือนกัน เพราะกลัวเพราะว่าบางทีจิตเราที่เราเคยตั้งจิตไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยพอมาเก็บสตังค์ปุ๊บมันจะมีปัญหาตลอดมาเลยเป็นปัญหาติดตามมาอ๋อก็สงสัยว่าบางทีเป้าหมายครั้งแรกเนี่ยอาตมาชอบหมอเทวดาที่ข้างบ้านอาตมาที่เชียงใหม่เรา search ไปเลยว่าหมอเทวดามันอยู่ติดติดข้างบ้านอาตมากิโลหนึ่งอาตมาก็ไม่เคยไปอาตมา อาตมาก็ ดูแลคนมาตั้งแต่ปีคศสองพันห้าตำหนักมาสร้างเสร็จของท่านนี่สี่สิบปีแล้ว ท่าน ท่านตั้งท่านนั่งภาวนานั่งจิตอะไรท่านอธิษฐานจิตนะว่าอยากจะช่วยคน อยากบำบัดคนขอให้ร่างกายแค่ของท่านเนี่ยเป็นผู้ช่วยแค่นั้นเขาจับตรงไหนตรงนี้คนไหนตรงไหนขอเขาหายแค่นั่งสมาธิภาวนาเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วได้อะไรมาเอ๊ะคนมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นมาครับเขาจับไปบีบด้วยเอ๊ะหายจริงด้วย ท่านเลยว่าหายเนี่ยแล้วก็ท่านไม่คิดตังค์นะแล้วว่าท่านเป็นผู้พันนะแล้วมีเงินมีเงินเนี่ยเป็นพันล้านเลยนะโอ้บ้านอยู่ติดน้ำปิงเนี่ยใหญ่โตมโหฬาร เสร็จแล้วอะไรนะพอท่านก็มีเงินเนี่ยยังไงเป็นหมอก็ช่วยคนไปทุกวันอ่าเสร็จแล้วก็เหมือนกันโอ้พอเงินหมดปุ๊บโอ้โหบอกว่าจะเก็บตังค์ก็ไม่ได้เพราะว่าอาจจะตั้งจิตอธิษฐานว่าต้องนวดคนฟรีไม่เก็บสักบาทแต่บางคนก็อะไรอยากจะให้ท่านท่านก็เอาเอาเอาของน้ำหมากรากไม้น้ำอะไรมาให้รับอยู่แต่ถ้าเป็นเงินเนี่ยไม่รับ อ่าสุดท้ายตั้งแต่ตอนนั้นอายุแปดสิบกว่าแล้วตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะก็ยังไม่รับเงินใครไปไหมครั้งเดียวนี่เราไปเปิดดูเลย search ดูว่าหมอเทวดานะเชียงใหม่สารภีนะจะมีอยู่ข่าวหลายข่าวไปลงอยู่ไทยรัฐทีวีเลยนะ เหมือนกันท่านมีลูกศิษย์อาตมาไปเยี่ยมอาตมาก็พาลูกศิษย์ไปเยี่ยมบางทีท่านจะถามว่าอ้าวจะเรียนนวดนะเรียนได้ท่านจะสอนให้แต่ข้อแม้คือว่าท่านไม่ให้ไปเก็บตังค์สักบาทเลยอ่าเอาไปมาไม่มีลูกศิษย์สักคนที่จะเรียนเพราะว่าถ้าเรียนฟรีแล้วไปไม่เก็บตังค์แล้วฉันจะเอาอะไรกินอ่าแต่ท่านในแปดสิบปีท่านทดสอบดูโอ้โหจะกินอะไรจะใช้อะไรนี่ปุ๊บมีคนเอามาให้หมดเทวดาแรงนะบางครั้งนี่เขาว่าบารมีสิบทับหรือว่าสัจจะบารมีเนี่ยแรงถ้าเราตั้งจิตอธิษฐานอะไรปุ๊บเนี่ยมันจะได้นะถ้าเราทำแต่ถ้าอย่างว่าถ้าเรา ตั้งจิตอธิษฐานอะไรแล้วแต่ไม่สำเร็จแสดงว่าเราไม่มีสัจจะบางสัจจะไม่ใช่สัจสัจจะกับตัวเองนะแล้วสั้นสัจจะว่าตรงนี้งี้แต่สุดท้ายเราทำไม่ได้อาจจะไม่สำเร็จ มันต้องทำซ้ำๆนะ เมื่อกี้ใครชอบเลขหกเลขเจ็ดมีชอบเลขอะไร เลขเก้าอ่ะใคร เมื่อกี้เรื่องข้อสุดท้ายเลขเก้าใช่ไหม ข้อสุดท้ายยกมือนะใครชอบเลขเก้า โอ้นั่นหมอลูกศรนะมีอีกไหม เลขเก้านี่อาชีพนี่คือว่าอ่าต้องเป็นผู้เสียสละก็เหมือนกับอ่าหนีไม่พ้นวัดอ่าหรือว่าแม่ชีหรือว่านักปฏิบัติธรรมหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกันอาชีพนี้จะเป็นหมอดูก็ได้นะเลขเก้าเนี่ยเป็นด้านจิตวิญญาณคือว่าช่วยให้คนหลุดพ้นได้นะ เลขสามไหนยกมือใครชอบเลขสาม พวกนี้ต้องเป็นครูใช้ปากทำงานหาเงินนะต้องปากต้องใช้ปากนะต้องเรียนอะไรให้เก่งๆแล้วก็ให้ชำนาญแล้วก็เป็นครูใช้ปากเป็นอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์หรือว่าเป็นผู้ที่ว่าอะไรนะ สอนคนอื่น สอนคนอื่นคนที่มีเลขสามนี่จะชอบสอนคนอื่นชอบแบ่งปันคนอื่นมีแต่ให้คนอื่นมีมีอะไรพวกนี้เก็บความลับไม่อยู่เท่าไหร่ มีอะไรก็จะบอกคนอื่นหมดเลยอาตมาสอนนี่ว่าห้ามเอาวิชานี่ไปสอนใครนะสมมติว่านะโอ้ไอ้นี่นะบอกว่าเวลาไปนะสอนอาตมาสอนตรงนี้จบกลับไปไปสอนคนอื่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคือว่าเป็นคนชอบแบ่งปันอ่าไม่ไม่มีความลับเก็บความลับไม่อยู่เราอยากจะเผยแพร่ความรู้อะไรเนี่ยเราหาเลขสามได้เลขสามนี่จะเป็นผู้ประชาสัมพันธ์ส่งความรู้เราเนี่ยต่อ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 ยอดไป อืมใครชอบอาชีพเลขหนึ่งบ้าง อ่าเลขหนึ่งนี่เป็นผู้นำอ่าเป็นหัวหน้าเป็นมาเฟียหรือว่าหัวหน้าเป็นหัวโจกหัวอะไรเนี่ยเป็นผู้นำคน อ่าเป็นผู้นำคนจะเป็นแต่ชอบจะเป็นหัวหน้าคนแต่เลขสองนี่เป็นผู้ตามอาชีพเลยที่ใช้ฝีมือเป็นผู้ตามเลขสามนี่ใช้ปากเลขสี่นี่ เกี่ยวกับทำมาค้าขายหน้าดินได้นะเกี่ยวกับที่ดินเลขห้าก็ในอาชีพอิสระเลขหกก็เป็นหมอเลขเจ็ดก็เป็นนักวิทยาศาสตร์นักหาความรู้อะไรเลขแปดนักธุรกิจเลขเก้านั่นก็เป็นพระเป็นเจ้า โอเคพอละนะเดี๋ยวคุยตัวเลขเดี๋ยวไม่จบกันละที่จริงอันนี้อุ่นๆเครื่องอ่ะต่อไปเรากลับไปที่ตรงกลางนั่นดีไหม ถ้าใครสนใจรหัสชีวิตเนี่ยลองไปถามลูกศรไม่รู้ชำนาญหรือเปล่าไม่รู้นะ ลูกศรก็จำไม่ได้ ลูกศิษย์อาตมาเนี่ยเรียนถ้าไม่ก็ได้จากกระดูกก็ได้แต่รหัสชีวิตนะบางคนเก่งรหัสชีวิตบางคนก็เก่งแต่จากกระดูกนะไม่ได้สองอย่างนะ